สวัสดีจ้า พบกับช่องอุ้ยคำ DIY จ้า มื้อนี้อุ้ยก็จะพามาทำกระทงจ้า ทำจากใบชบาแบบง่ายๆจ้า นี่ก็คือหน้าตากระทงของเฮาจ้า แบบบ่ยุ่งยากบ่หลายขั้นตอนเนาะจ้า เดี๋ยวไปเบิ่งอุปกรณ์ และวิธีขั้นตอนการทำกระทงใบชบากันเลยจ้า
มื้อนี้อุ้ยก็จะพามาทำกระทงจ้าเฮ็ดจากนี่จ้า ใบชบาจ้า ฐานกระทงจ้าที่เฮาสิเตรียมไว้เนาะจ้าก็สิมีแม็กเย็บจ้า ตะปูเข็ม จ้า แล้วก็ไม้บรรทัดเนาะจ้า ไม้บรรทัดเฮาก็มาวัดเบิ่งจ้าฐานกระทงของเฮาก็อยู่ที่14เซนติเมตรเนาะจ้า ความหนาของฐานกระทงอยู่ที่ 2.5 จ้ะ ก่อนอื่นเลยจ้า เราจับใบชบานี่จ้ะ2ใบ วางจ้ะ ให้ลด กันระดับนี้จ้ะ แล้วก็ วาง ก่อนอื่นเราปักตรงนี้ไว้ก่อนจ้ะปักตรงกลางไว้ก่อนเลย เดี๋ยวค่อยมาปักใหม่ที่หลัง แบ่งออกเป็น4มุม ตามด้วยชั้นต่อไปจ้า ให้ไป เท่ากันเนาะจ้า ใบชบาสวยๆจ้า แล้วเราก็สิวาง แบบนี้จ้าเอามา2ใบ วางแบบนี้เนาะจ้า พับจ้า หันหลังใส่กัน ก็พับ ตัดออก วาง จ้ะ เราก็สิเฮ็ดให้มันอยู่ตรงกับช่องแต่ละช่องที่เราเว้นไว้จ้ะ เราจะให้ก้นแหลมๆตรงนี้อยู่ขอบของฐานกระทงเนาะจ้ะ ก็ปักแบบนี้เลยจ้ะ ปักมาเรื่อยๆจ้ะ อยู่ตรงขอบของฐานกระทง เราก็ได้กระทงจากใบชบาแบบง่ายๆสวยๆแล้วจ้า เดี๋ยวอุ้ยสิใส่ธูปและเทียนตามด้วยดอกไม้เนาะจ้า ปักธูปและเทียนจ้ะ เอาไว้ตรงกึ่งกลางจ้า ไว้กึ่งกลางแบบนี้แล้วเนาะจ้า อุ้ยสิใส่เป็นดอกกุหลาบสีชมพู ตัดขาออกจ้ะ ตัดขาออกน้อยนึง หาไม้ที่แข็งเนาะจ้ะ แข็งแล้วก็แหลมจ้ะ ปักจิ้มลงไป นี่จ้ะ นี่อีก ตัดออก จ้า กระทงจากใบชบาแบบง่ายๆ ไม่ยุ่งยากเนาะจ้า สามารถเอามาทำเป็นกระทงได้แบบง่ายๆ สวยๆ งามๆ เนาะจ้า นี่ก็คือผลงานของใบชบาจ้า จ้า มื้อนี้ช่องอุ้ยคำ DIY ก็ต้องลาไปก่อนจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับช่องอุ้ยคำ DIY ด้วยจ้า มื้อนี้ก็ต้องลาไปก่อนจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า